เรื่องราวความรักของคุณยายสอนให้รู้ว่ารักแท้มีอยู่จริงแต่คุณตาสอนให้รู้ว่าตลอดไปไม่มีจริงทำไมยายถึงรอได้นานขนาดนี้นี่หรือคือการตอบแทนของคนที่มีรักแท้และเป้ารอม,มาตลอด คุณยายที่รอคอยคุณตานานกว่า54ปีแต่อีกคนกลับไม่รอหนีไปแต่งงานใหม่ลืมสัญญาที่เคยให้กันเอาไว้พอรู้ความจริงทำเอาคุณยายถึงกับเข่าสุดร้องไห้แทบขาดใจเพราะยายเชื่อว่าตาคือรักแท้จึงใช้ทั้งชีวิตเพื่อรอคอยอย่างมีความหวงังแต่สุดท้ายแล้วคำว่าตลอดไปก็ไม่มีอยู่จริงฉันนเดิทาางม กับไปเมื่อ54ปีก่อนคุณตาคุณยายชาวจีนได้แต่งงานกันเพียงไม่นานหลังจากนั้นก็เกิดสงครามทําให้คุณตาต้องออกไปรบในสงครามก่อนไปคุณตาก็ได้บอกคุณยายให้รอและจะรีบกลับมาหาทั้งคู่ให้สัญญากันว่าจะกลับมาอยู่ด้วยกันอีกครั้งแต่นับจากวันนั้นตาก็หายไปและไม่กลับมาอีกเลย คุณยายยังคงเฝ้ารอคุณตาอย่างมีความหวังในทุกวันยายไม่ยอมเริ่มต้นใหม่กับใครเพราะรักษาสัญญาขนาดที่คุณตาได้แต่งงานมีครอบครัวใหม่มีลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมืองวินาทีที่คุณยายได้เจอคุณตาอีกครั้งหลังผ่านไปเกือบครึ่งชีวิตทำเอาคุณยายถึงกับปล่อยโฮร้องไห้สะอึกสะอื้นร้องแทบขาดใจยายรอสามีของยายมาทั้งชีวิตแต่ตากลับมีครอบครัวใหม่ให้ยายไม่ได้แม้แต่อ้อมกอดครั้งสุดท้าย เรื่องราวของทั้งสองสอนให้รู้ว่าสำหรับคุณยายแล้วรักแท้มีอยู่จริงแต่สำหรับคุณตานั้นตลอดไปไม่มีอยู่จริงหลังจากสิ้นสุดการรอคอยที่แสนยาวนานคุณยายก็ได้จากโรคใบนี้ไปอย่างสงบได้ปลดล็อกพันธนาการแห่งคำสัญญาแล้วยายจากไปแบบหมดห่วงแล้วจริงๆ ยายเป็นคนรักที่ซื่อสัตย์ที่สุดเท่าที่จะหาได้บนโลกใบนี้ตั้งหน้าตั้งตารอรักษาคำสัญญาส่วนอีกคนกับผิดสัญญาโดยที่ไม่คิดเลยว่าจะมีใครคนนึงใช้ทั้งชีวิตที่เหลือเพื่อรอการกลับมาของเขาความรู้สึกของคนไปกับคนรอมันช่างต่างกันสุดขั้วจริงๆนะ พอได้ฟังเรื่องราวของคุณยายแล้วชาวเน็ตหลายๆคนก็ถึงกับลังน้ำตาและพากันเข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นบอกคุณยายจากไปแบบไม่มีอะไรขางขาดใจอีกแล้วจนลมหายใจสุดท้ายขอให้ในภายภาคหน้าคุณยายได้สมหวังในความรักสักทีนะคะ หรือบางเมนก็บอกว่าการรอคอยเป็นอะไรที่ทรมานหัวใจที่สุดเข้าใจยายเลยคุณยายคงทำใจไม่ได้ใจสลายไปพร้อมกับการรอคอยแต่เหนือสิ่งอื่นใดคือหัวใจยายบริสุทธิ์และทำให้พวกเราได้รับรู้ว่ารักแท้นั้นมีอยู่จริงคะ่ะ